สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กันอีกครั้ง วันนี้ขอทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ของชาวราศีพฤษภ การทำนายเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่าน ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภยังคงมีผลกระทบเกี่ยวกับโควิดค่อนข้างเยอะ สืบเนื่องมาจากในเดือนเมษายนมีดาวหลายๆดวงของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธ รวมไปถึงดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือดาวศุกร์ยังโคจรอยู่ในภพวินาศ ทำให้ช่วงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของความเครียดความกังวลพอสมควรดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ในภพวินาศ บางคนบางท่านอาจต้องถึงขั้นเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของความกังวลต่างๆ สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาบีบเราก็จะค่อยๆลดระดับลง เพราะว่าดาวก็ทยอยย้ายออกจากภพวินาศดวงชะตา จริงๆแล้วเราก็ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าในช่วงกลางเดือนเมษายนจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ ตัวของคุณเองอาจจะรู้สึกว่าฟุ้งซ่านรู้สึกเครียดมากกว่าปกติ ยังไงช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจ ระวังเรื่องของสุขภาพทางจิตใจที่อาจมีท้อแท้เบื่อหน่าย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวแต่พอตั้งแต่ 29 เมษายนไปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง เพราะว่าดาวพุธจะโคจรย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ตรงนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินนะคะ โคจรมาทับตัวก็จะเป็นช่วงที่มีสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น การเงินก็จะหายวินาศแล้วนะคะ พอวันที่ 6 พฤษภาคม ดาวศุกร์ก็จะย้ายตามมา และดาวศุกร์ยังโคจรได้มาตรฐานที่เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ เรียกว่าราศีไหนไม่ปังนะคะ แต่ราศีพฤษภเรียกว่าได้ว่าจะปังมากๆเลยในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมาตั้งตัวมองหาหนทางได้อีกครั้งนะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่มองคลุมเครือ คุณก็จะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ดาวศุกร์ย้ายมาทับลัคนาและยังมีดาวประจำตัวด้วยนะคะ ส่งผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ในเรื่องที่คุณจะกลับมามีพลังงานเป็นตัวของตัวเอง จะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าจะสวยและรวยมากๆ มีเสน่ห์เนื้อหอม มีคนเมตตาสนับสนุนรักใคร่ ความรักดีขึ้นการเงินดีขึ้น เพราะดาวพุธที่เป็นดาวการเงินก็โคจรมาทับตัวด้วยดาวธาตุน้ำถึง2ดวง ดาวพุธดาวศุกร์มาโคจรในราศีธาตุดิน ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการค้าขาย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการลงทุน การขยับขยายบางอย่าง หรือวางแผนในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต นอกจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสที่โคจรย้ายไปอยู่ในภพการงาน และยังโคจรได้เกณฑ์กับดาวพุธ ดาวพฤหัสก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการงานที่ราบรื่นมากขึ้น มีโชค มีข่าวดีกับเรื่องงาน เป็นจังหวะที่เรียกว่างานจะสร้างเงิน เป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนค้าขาย ธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงาม แฟชั่น อาหารของกิน งานออนไลน์ ดวงดาวค่อนข้างที่จะส่งเสริมดวงชะตาของเรา และในส่วนของดาวอังคารก็ยังโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคนราศีพฤษภไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน ก็จะทำให้คนราศีพฤษภหลายๆท่านนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากคนรักหรือได้ของมีค่าจากเพศตรงข้าม พอวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากราศีเมษก็จะส่งผลดีมากๆในเรื่องของสินทรัพย์ ก็จะเป็นไปได้หลายๆอย่างนะคะว่าบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงนี้ไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่หลังกลางเดือนพฤษภาคมไปนะคะ คุณอาจจะอยากจัดบ้านใหม่ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ผูกพันกับบ้านเป็นพิเศษ มีเรื่องเกี่ยวกับบ้านกับครอบครัวให้คุณต้องเข้าไปจัดการ พระเกศย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกันได้เกณฑ์กับดาวพุธที่โคจรทับลัคนา พระเกศเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรมาอยู่ในภพปุตตะ ก็เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภส่งผลดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การมีรายได้เข้ามาหลายๆช่องทาง โดยรวมแล้วในเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่จะผ่อนคลายมากขึ้น จะไม่เครียดเหมือนเดือนเมษายน และเป็นราศีที่มีความโดดเด่นมากเลยในเรื่องของโชคลาภและการเงิน รวมไปถึงเรื่องของความรักคนรักคู่ครอง ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ แฟนของคุณจะขยันหาเงินหาทองเป็นพิเศษ มีโปรเจกต์ที่จะลงทุนทำธุรกิจต่างๆ และถ้าเขาขยันมากๆนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีรายได้ที่มาก เรียกได้ว่าแฟนของคุณกำลังโชคดีในเรื่องของสินทรัพย์ เป็นโอกาสดีในเรื่องของการหารายได้ ส่วนคนโสดเดือนนี้มีเกณฑ์ได้พบกับเด็กนะคะ หรือคนอายุน้อยกว่ามาสนใจ เป็นช่วงที่จังหวะความรักดีมากๆเลย ยกเว้นคนไม่มีสถานะเรียกว่าจะเป็นช่วงที่คลุมเครือ และก็เปิดเผยไม่ได้กันต่อไป เรื่องที่ต้องระวังนะคะ ให้ระมัดระวังเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ระวังอุบัติเหตุภัยที่มาจากความร้อน และค่าใช้จ่ายกระทันหันการใช้เงินผิดประเภท จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ